มึงจะฮะ
เอ้ย เอ้ยฮะอ่ะ
ก็บอกเขาสิ
เอาเอาละ
พูดไม่ได้อีก
อืมเออ
มึงอะอะไรนะ
อ่า
ง่วง
อ่า
อ้า อะไรวะ
อ่า อ่า
เขาอาย
อ่า
อ๋อเออ เออโอเค
เอีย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 
ฮะ อ๋อมันบอกว่าเยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยม
จ้าจ้า เอาเอาเอางี้ไอ้ เป็นไร มึงบอกเลยแต่ถ้าเกิดว่ามึงให้กูพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่รู้ความในใจมึง
อ่ะ
เดี๋ยวกูเนี่ยพูดแล้วมึงก็พูดตาม
อ่า
ทีละคำทีละคำ
เอาเอา
โอเคไหม
เอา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 
อ่ะไปโอเค
เอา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 
ไปไม่ต้องอุ้ย เดี๋ยวเข้าไปนะอกผายอกผายไหล่พึ่งไหล่พึ่งหน้าตึง ตาโต นี่ตูดรีบตูดรีบเออเดี๋ยวเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยท่านี้เดินไปเลยเออนี่แหละพอ stop ทำ mini heart ทีทำ mini heart mini heart นี่ กาสลอง กาสลอง
อ่ะ
เอามึงพูดสิพูดสิ
อ่ะ เอา
เออให้มึงพูดแล้วเนี่ย
อ่ะ
กาสลอง
เอา
ว่าไง
วันนี้
ไอ
กาสลอง
เอา
แต่งตัวสวยดี
ไอ้ว่าหวย
สวยสวยดี
ว่าเอาไม่เอา
เออเออพูดพยายามพยายาม
เหียง
ฮะ
เหียงอ่ะแข็งแข็ง
ลิ้นแข็ง
อืม
เมื่อกี้กูฟังไม่ได้ลิ้นแข็ง
เออ
อีแองอีแองอีแอง เออกาสลองจ๋า
เอา
ว่าไง
จะไปไหน
อะไรอะ
จะไปธุระ
แต่งตัวสวยสวย
โอ้เอาไว้หวยหวยหวย
อุ้ยดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
ดูสิ
โอ้ย
อ่ะพูดอะไร
มันบอกดูสิ
โอ้ย
ดูสิ
อ่ะ
ใส่ ใส่ชุดสีเดียวกันเลย
โอ้เหี่ยวอ่ะ
ใส่ชุดสีดำ
เหี่ยว
พูดอะไรเนี่ยฮะพูดอะไรพูดดีๆสีดำอ๋อสีดำเออ
เหี่ยว สีดำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
สีดำไม่พอ
เอา
มีสีแสด
แย่
มันก็เนี่ยสีแสดเนี่ยสีเนี่ยส้มๆสีแสด
พูดอะไรนะ
ฮะ
พูดอะไรนะ
กาสลองจ๋า
เอา
ไปเที่ยวกับมูเซอร์ไหม
ไอ้เอ้ย
ไปไม่ได้หรอไม่ว่าง
โอ้
แป๊บเดียว